สวัสดีครับผมออย Thawatchai โอชารสครับหมายเลข 23 ตำแหน่งกองกลางครับ
มีคำถามเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของฮอย เป็นแฟชั่นนิดๆหน่อยๆมาถามฮอยวันนี้ เริ่มจากเสื้อแขนสั้นหรือแขนยาว
แขนสั้นครับ
คอปกหรือคอกลม
คอกลมครับ
กางเกงขาสั้นขายาว
ขายาวครับ
เสื้อมีลายหรือไม่มีลาย
ไม่มีลายครับ
กางเกงยีนหรือสแล็ก
สแลกครับ
ถุงเท้าข้อสั้นหรือครึ่งแข้ง
ได้ทั้งสองครับ
สีพื้นหรือ colorful
สีพื้นครับ
รองเท้าแตะหรือผ้าใบ
แตะครับ
นาฬิกา luxury หรือสปอร์ต
สปอร์ตครับ
ใส่เครื่องประดับหรือไม่ใส่
ไม่ใส่ครับ
สีหู
ไม่ใส่ ไม่ใส่